เฮ้บอยคนกำลังเปิดกันแบบนี้ต้องจัดก่อนอื่นต้องเซ็กก่อนว่าเราอัพใส่พลังอันใดพลังดาบโอเคสวยอยู่ ตายหนึ่งสวย ลาดสอดอย่างสวย มา มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเกือบตายมันแปลงร่างเป็นมังกร เมเกนช็อปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันราคาสุดคุ้มไก่ตันการันตี6หมัดไก่ตัน6หมัดโมจิตื่นไก่ตันเผา V4 การันตี6หมัดไก่ตันเผา V4 tier 10การันตี6หมัดการันตี V4 tier 10กล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น2และยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น3มีโอกาสได้ V4 tier 10ไม่มีเกลือโคตรถูกและนอกจากนั้นยังมีสินค้าพิเศษไก่ตันอนิเมะผจญภัยการันตีเวล25บวกและยังมีสุ่มเพชร 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับคนดูและนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มเพชรอนิเมะผจญภัย 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับเพียงแค่ราคาแค่1บาทนั่นเองอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับคนดูที่ร้านเมเกนช็อปลิงก์และเพจติดต่อจะอยู่ตรงใต้คลิปนี้ มาทีนี้ มันก็มาเถอะสักตัวกูก็ไม่กลัว มาดิ มันหาย เอ้ยมันหายเอานั่นไง มา อูตีไม่โดนเลยบอกคนดูโอ้ยเฮ้ยมันเอากู กูตาย อย่า กูเกือบตายไอ้สัตว์ ประมาทไม่ได้นะกูตายสัวถ้ากูประมาทเนี่ย อุ้ยเกตหมดเรียบร้อย อย่าลืม2ตัวนะข้าขอร้อง ก็มาดิ ก็มาดิโอ้มันตึงมือจังวะคนดู มันเล่นลุมอ่ะรู้สึกมันเล่นลุม2-1นะเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมโอ้ไม่เป็นธรรมเลยแม่งไล่ฆ่ากูคนเดียวอ่ะคนดูมาใหม่ดิตันเดี๋ยวกูเอาแม่งบ้างเฮ้ยไอ้นี่มันมาแต่ไหนเนี่ย มาดิ ตายสวย อีกตัวหนึ่งไปไหน มังกรเหรอมึงฮะกูจะแก้แค้นมึง กูจะเอามึง กูเอามึงแน่เท่านั้นแหละ ตาย เฮ้ มาดิ เอาเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มังกรอีกแล้วไอ้สัตว์มันคอมโบวันสอดกูกดเกทันครับเท่านั้นแหละมึงมา โอ๊ยโอ๊ย แม่งเอ้ยมาเล่นลุมป่ะ โอ๊ยโอ๊ย มาดิ ก็มาดิ มังกรอีกแล้วมังกรอีกแล้ว เดี๋ยวขอขึ้นสูงก่อน อย่าอุ้ยเกือบโดน โอ้มันหลบหลีกแบบได้เซียนมากคุณดู อุ้ย มังกรอีกแล้วมันตำรามังกรหมอแจ็คหรือเปล่าเนี่ยมันแปลกๆ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยกูเกือบตายไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะฮะ เป็นไงล่ะอุ้ยเซตนี้มันเข้ามือผมมากเลยคนดูผมไม่ได้จับแบบครั้งเดียวจริงๆเลยนะเพิ่งมาจับครั้งแรกเลยก็ได้นะครับสำหรับเซตนี้ เฮ้ย เอ้ยไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย มึงมา กูขอกดเกตอีกรอบมึงมาดิ มึงมา เฮ้ย มึงมามังกรเหรอมังกรเหรอฮะ กูจะตายเฮียนี่มันมาจากไหนเนี่ยไอสัตว์ โดนลุมอีกแล้ว <laughs> กูเลยท้อว่ะแม่ในชีวิตกูมีแต่โดนลุมอย่างเดียวเลยมึงมานี่เลยมันลุมผมคนดูมันลุมผมนะ มึงมามึงตายไปซะ มังกรเหรอมังกรเหรอฮะ กูยังคาดแค้นมึงอยู่มังกรมึงมานี่ ขึ้นบกก่อนมาขึ้นบกก่อนเลยไหม มันไม่ขึ้นบกอ่ะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มึงทำอะไรของมึงอ่ะ มัน combo one shot ผมคนดู โอ้แม่ง combo อะไรของกูเนี่ย combo มั่วจัดเกตโอ้เกือบตายคนดู กูรอดมาได้ไงเนี่ย นี่อุ้ยมังกร กูไปแล้วกูไม่อยู่แม่งมังกร มึงก็มังกรเถอะมาดิ มันเผาเงือกนี่หว่าคนดู กูจะตายน้ำไอ้เหี้ย โอ้แม่งหนีก่อนคนดูผมจะตายน้ำ ผมจะตายน้ำผมจะตายน้ำจริงไอ้เหี้ย โอ้เกือบตายน้ำโอ้โหนั่นมันก็จะสู้แต่ตรงน้ำอย่างเดียวเลยกูขี่เรือไปฆ่าแม่งเลย